สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็เป็นเทคนิคในการติดตั้งบานพับประตูนะครับ ถ้าวงกบเจ้าตัวนี้นะครับผู้ชมเจ้าตัวนี้มันเป็นมันเป็นโลหะนะครับ เราเจาะไม่ได้ใช่ไหมมันเป็น โลหะมันจะเป็นอลูมิเนียมหรือเป็นเหล็กอะไรสักอย่างครับแต่เจ้าตัวนี้จะเป็นไม้นะครับ เป็นไม้ชนิดเป็นบานพับแบบนี้คุณผู้ชม ถ้าเป็นแบบนี้มันเจาะเข้าไปไม่ได้นะเราก็มาเจาะตรงนี้ครับ เจาะ เจาะตรงไม้ไม้ไม้ตรงนี้นะครับ ให้มัน ไม้เจาะตรงนี้นะครับ เจาะตรงนี้ให้ ให้ความหนาเท่าบานพับนะครับ ถ้าความหนา เท่าบานพับปุ๊บ เขาจะปิดประตูง่ายนะครับคุณผู้ชมดูครับ นี่ถ้าปิดประตูถ้าไม่เจาะนะครับ ปิดประตูมันจะ มันจะยากนะครับคุณผู้ชมนี่ มันจะออกแรงเยอะนะครับ เขาเรียกมันมันเกิดมันเกิดความต้านนะครับ ทีนี้เราก็ทำแบบนี้นะคุณผู้ชมไปทดลองทำดูนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ